สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Channel Tho Rok อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในแอป Reality Avatar Live Streaming ค่ะ เย้ วันนี้เราเกิดความสงสัยว่าเราจะสามารถเอาตัว Avatar ในแอป Reality เนี่ยไปใช้สตรีมมิ่งเกมอื่นๆ ข้างนอกได้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวเนาะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากเป็น VTuber จริงๆเนี่ยแต่เราไม่มีงบ แล้วเราจะลองเอา Avatar ตัวเนี้ย เข้าไปใส่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อใช้ในการไลฟ์สตรีมมิ่งเกมได้อย่างไรบ้าง ส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่ามันผิดกฎหรืออะไรยังไงของ Reality หรือเปล่า เพราะว่าเราไปเช็คแล้วเนาะ เช็คข้อตกลงการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก็คือไม่มีอะไรนอกจากการไลฟ์สตรีมหรือว่าพูดอะไรที่มันไม่ดีเนาะหรือว่าผิดกฎหมาย หรือว่าทำอะไรพิเรนพิเรนนะคะแต่ที่ เรายังสตรีมอยู่ในความดีงามนะคะ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อย่างที่หนึ่งเลยสิ่งที่เราต้องมีก็คือมือถือหรือ iPad หรืออุปกรณ์ใดๆที่มีแอป Reality อยู่แล้วนะคะ เอาล่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอป Reality นะคะ เข้าไปที่ App Store นะคะ ถ้าเป็น iOS ก็เป็น App Store ค่ะ ถ้าเป็น Android ก็เป็น Play Store เนาะ แล้วเราก็พิมพ์ Reality เข้าไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แอปนี้ค่ะ Reality Avatar Live Streaming ค่ะ โหลดเก็บเอาไว้เลยนะคะ จากนั้นไปสร้าง Avatar หรือตัว VTuber ของเราเองเนี่ยเรียกให้เรียบร้อยนะคะ และสิ่งที่เราต้องการอย่างที่ 2 ก็คือโปรแกรมแชร์หน้าจอมือถือของเราหรือ iPad ของเราเนี่ยเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนตัวเราใช้แอปนี้นะคะ ตัวนี้เลย โหลดเก็บไว้ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าเป็นอย่างไรต่อ แต่เบื้องต้นเราไปเตรียม แอป Reality ให้เรียบร้อย และเตรียมแอป Zoom Cloud Meeting นะคะ แล้วหลังจากนั้นเรากลับมาที่ แอป Reality ของเรา ให้เราเซตตัว VTuber หรือ Avatar ของเราให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเปลี่ยนสี พื้นหลังของเราให้เป็นสีเขียวล้วน สีนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำ chroma key หรือว่า Ultra Key นะคะ แล้วก็เซฟ เก็บไว้ นี่ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใหญ่ VTuber ที่นำเสนอกันก็จะอยู่ในรูปแบบครึ่งตัวนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะเปลี่ยนพื้นหลัง แล้วก็ถ้าให้ชัวร์ก็คือเปลี่ยนพื้นด้านล่างด้วยนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เนาะให้เป็นสีเขียวล้วนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าในคอมพิวเตอร์เราต้องเตรียมอะไรกันบ้างค่ะ
เอาละค่ะ มาดูกันที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือโปรแกรม OBS นั่นเองนะคะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องโหลดอีกอย่างก็คือโปรแกรม Zoom นะคะของ Windows นั่นเอง หรือถ้าใครใช้ Mac อันนี้เราไม่แน่ใจเนาะ เราไม่เคยมี Mac แต่ว่าเรามี มือถือเนาะกับ iPad มือถือที่เป็น Android กับ iPad ของ iOS นะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ลองดูแล้วกันเนาะ เราไม่แน่ใจอะ่ะ ลองดูว่ามีโปรแกรม OBS ใน Mac ไหม แล้วก็มีโปรแกรม Zoom ใน Mac ไหมหรือว่าถ้าไม่มีก็เป็นโปรแกรมสำหรับสตรีมมิ่งอื่นๆนะคะ แล้วก็โปรแกรมแชร์หน้าจออื่นๆเนาะ สมมุติว่าเราเตรียม โปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนาะ มี OBS กับ Zoom นะหลักๆ หลังจากที่เราสมัครแล้วก็ล็อกอินตัวโปรแกรม Zoom เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับมาที่ OBS ค่ะ แล้วเรามา บวกตรงซอสนะคะ เพิ่ม Windows Capture ค่ะ ตั้งชื่อว่า Reality หรือจะเป็น Zoom หรือจะเป็นอะไรก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าตั้งเป็น Reality มันจะชัวร์กว่าเนาะ เราจะได้จำได้ เราตั้งเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาที่ New Meeting ของโปรแกรม Zoom นี่นะ คือเราไม่ต้องชวนใครเข้ามานะ เราอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็พอ หลักๆ คือเราต้องการจะแชร์ตัวหน้าจอของเรา ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเรากด Share Screen กดไปที่ iPhone iPad นะคะ แล้วหลังจากนั้นเรากลับไปที่ iPad ของเรานะคะ เลื่อนปึ๊ดตรงนี้ลงมาแล้วกดการสะท้อนภาพหน้าจอ จากนั้นกดที่เป็นโปรแกรม Zoom นะคะ แล้วก็เป็นชื่อคอมพิวเตอร์ของเรา นี่นะคะ หลังจากกดการสะท้อนภาพหน้าจอมาแล้ว เราก็จะได้หน้าจอ iPad ของเราขึ้นมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่โปรแกรม OBS เราเข้าไปที่ Reality ของเราแล้วเลือก Windows นะคะ เลือกที่ Air Render ค่ะ โอเค หลังจากนั้นเรากดนี่ วาง เราจะเอาให้ตัว VTuber ของเราอยู่ตรงแถวไหนเนาะ เราก็วางลงไปก่อน จึ๊บ จากนั้นเรากลับมาที่หน้าจอ iPad ของเรานะคะ กลับเข้าไปที่ Reality นี่ เสร็จแล้วเราตั้งค่าที่ Reality ตรงนี้นะคะ เข้าไปที่ Filter กด Color Key เลือก Green แล้วเราก็ปรับให้เห็นสีเขียวเหลือน้อยที่สุดนะ กดโอเค แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีข้างบนเหลือเนาะ ข้างล่างเหลือ นิดนึง เดี๋ยวเรากดเอาตรงนี้ออกก่อนเนาะ เราจะทำยังไงต่อดี มันมีขอบมีอะไรอย่างนี้ติดมาด้วยนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะคะ Transform Edit Transform นะคะ Crop Left นะคะ crop เข้าไปเลยค่ะ จืด เท่าไหร่ดี100หลังจากนั้นเราก็เตรียมเหมือนเดิมนะ เพิ่มซอสแล้วก็บวกเข้าไป แล้วเราก็กด Windows Capture เราอยากจะสมมุติว่าเราอยากจะสตรีมเกม เราก็ไป Windows Capture ตัวเกมนะ อันนี้เราอยากจะสมมุติเราอยากจะไลฟ์วาดรูปเนาะ เราก็กดเปิดโปรแกรมไซขึ้นมา นี่แล้วเราก็จะได้หน้าจอโปรแกรมไซขึ้นมาแบบนี้นะ โอเค นี่พอเราตั้งตัวมือถือหรือ iPad ของเราไว้ข้างหน้าเนี่ย มันก็จะเป็นการ live stream แล้ว นี่ค่อนข้างจะเนียนเลยนะ คือถ้าเราอยากขยับตัวให้มันออกกรอบมากเกินไปเนาะ แต่ถ้าออกกรอบมากเกินไปแล้วว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โตนะ นี่แล้วเราก็ มาที่โปรแกรมใส่ แล้วเราก็ วาดรูป อะไรก็ได้เลย จึ๊บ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 นี่ เรามาดู หน้าจอ นี่เราก็จะได้เป็น Vtuber ที่วาดรูป แล้วก็มีตัวอวตารสำหรับการ live stream เนาะ ส่วนวิธีการ live stream ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วสำหรับคนที่ ใช้โปรแกรม OBS อยู่แล้วนะคะ กดไปที่ Start Streaming นะคะ แต่ว่าเราจะต้อง ไปตั้งค่าที่ Setting ก่อนเนาะ เข้าไปที่ Stream นะคะ แล้วเราเอา Stream Key จาก YouTube หรือว่าจาก Facebook มาใส่เนาะ ให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยกด Start Streaming นะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะ กับวิธีการเอาตัวอวตารในแอป Reality มาทำเป็น Vtuber สำหรับ live stream เกม หรือว่ากิจกรรมอื่นๆ ที่นอกเหนือจากกิจกรรมที่อยู่ในตัวของแอป Reality เอง อันนี้เป็นวิธีการที่เราคิดขึ้นเอง แล้วก็ประยุกต์จากการใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์แล้วก็แอปในมือถือเนาะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามเอาไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแนวๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tho Rok ของเราไว้ด้วย แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะลองเล่นเกม หรือว่า live stream หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆด้วยแอป Reality กันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันละสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย